ยามา สาธุโนภันเตภะคะวาสุจิราปรินิพุโตปิปฏิมาชนะตานุกัมปมานัสสา อิเมสกาเลทุกขตาปนาการภูเตปฏิคันหาตุ อัมหากังทีฆรตังหิตายาสุขายา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพภาคณมะกาลังกโรมาเส
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ